จ้า
น้องมื้อนี้ก็
จ้า
มาเฮือนพ่อลูกหกพี่น้อง
ไผอะมื้อนี้นะ
อ้าว แม่มีพี่น้อง
แม่มีพี่น้องซอกแม่มีบ่เดียวนี้นะอ๋อ
โอ้ยช่องแม่มีพี่น้อง
เปิดมาขึ้นนี่เปิดมาขึ้นนี่พี่น้อง
อันช่องใหม่พี่น้องเอ้ยเว่าผิดว่าถูกไงขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
จ้า จ้าจ้าพี่น้องน้องอามก็เป็นมือกล้องพี่น้องเมียสร้างหั่นแหละพี่น้อง
เมียสร้างเมียสร้างพี่น้อง เมียสร้างพอ ห้องน้ำพ่อลูกหก
แม่นแล้วจ้า โดยสบายดีลูกๆตอนนี้ทำอะไรคะ
ไปพี่น้อง กำลังสิเฮ็ดกิน
น้องแพทสบายดีลูก
สวัสดีป้าลูกเลยลูก
เพิ่นกำลังขึ้นหาเดี๋ยวก่อนมาแล้ว
โดย
เอาหน้าฉันก่อนไปอาบน้ำ
เป็นได้คืนนี่ บ่ได้ไพ่ใหม่เป็นได้คืนนี่นะ
แม่น
ดีใจ
ดีใจน้ำได้เป็นอะไรบริสูบเลยบาดนี้นะ
น้ำเลยก็ได้บริสุทธิ์ บ่ได้เมื่อยอีกเนาะ
เสร็จยังดัง
หาฉันอาบเบิดคืนเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ
บ่เสร็จลูก
น้ำแบบบ่ได้เสียค่าไฟเป็นได
ทางนั้นก็ยังย่ำมังหุง
เมื่อลงไปอาบน้ำ
ย่ามาผูกพี่น้อง
แม่นแล้วค่ะ โหบรรยากาศตอนนี้ก็ คือว่า
เอาพี่น้อง
อบเอา
มันก็มันแดดเนาะ
คืออบเอาเจ้าหน่อยจะไปเบิ่งสร้างนะ ไผสิตำมังหุงนี่ฮะ
เอาอะไรสิตามเองพี่น้อง
อ๋อ
เรียกว่าช้างน้อยเนี่ยช้างน้อยกำลังปรุงประแดกบ่ล่ะ
เอาปลาแดกผสมกันเหรอซุมเจ้าลูก
อะไรจังว่าช้างน้อยกำลังปรุงประแดก
ทำไมล่ะลูก
โอ้ย
มันคนละรสชาตินะคะ น้องแพตตี
กำลังปรุงประแดก
้ เขาครัวเลยค่ะลูก
จะไปอยู่
พี่น้องเอ๋ยเขามาเบิ่งมาส้มแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์ ให้ช่องแม่มี่ในเด้อพี่น้อง
นะ ดันดันพี่น้องเอ๋ย
ช่องใหม่
ช่องใหม่พี่น้อง
สวยกันดันเนาะ
มาเที่ยวเพื่อนมาถ่ายอยู่เพื่อนเสี่ยว
แมน
เสี่ยวกับเฮิงยังได้มาทีหนึ่ง
เสี่ยวพี่น้อง โดยถูกต้องแล้วค่ะ
พอเพิ่นยากหัว
เดี๋ยวยามเมียงามงานพี่น้อง
เพิ่นนะ แม่น
ก
เนาะ
็พอมีเพิ่นมากก็แล้วก็แม่มีก็บ่ได้มาเนาะ
โดย
จะไปอาบน้ำ
อ้าววานมาคุมงานได้วานนี่นะ
มาวานมาคุมงานวานนี่ทั่ว
เราเริ่มดื้อ เริ่มดื้อพอดูหู
มื้อนี้ก็ซื้อช้าแล้วก็เลยมาอีก
จ้า วันนี้ก็มาคุมอีกเนาะให้มันแล้วมันนี่ว่าซั่น
เอาใหม่
สิแล้วหรือบ่แล้วมาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเอ้ยรุ่นไปนำกันพี่น้อง
ป้าบริสุทธิ์ป้าที่เลย
ก็ เพิ่นก็มาคุมเนาะว่าเจ้าแล้วก็อยากให้เละเนาะว่ายามเวียกยามงานน่ะสิเกี่ยว
จ้า
โอ้เมีย
ข้าว
แม่น
สั่งเจ้าเมียสั่งเจ้ามานี่
พี่น้อง
มาหยังเนาะบ่าวละน้อย
สบายดีพี่น้อง
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ซ่อง
แม่มี่
ช่องแม่มีเด้อพี่น้อง
จ้าขอบคุณค่ะ
เจ้ามานี่เมียสั่ง
เมียสั่งว่า
ยังไปเลยนะ
มาหาปูนซอย
ซั่น
สงสัย
คอย
พูน
อยู่บ่ก็เดี๋ยวถือไปข้อนี่มาไปป๊บเลย
พี่น้อง <laughs> เอ้ยกับน้องสิขากันตายแล้วบัดนี้เอ้า
ไปอาบน้ำไปเห็น
ครับ
ถือไม้มาเพราะว่าทางนี้เพราะว่า
เที่ยงที่
บ่เที่ยงนะ
ไปลูกละไป
จับ
ไปอาบไปนั่งแพ็คโอ้ย
จับ
อืม
มามือแรก
เป็นแนวไหนเมียสั่ง
ได้เนาะ
แล้วนี่แหละเนาะเมียสั่งเป็นเบิดทุกอย่างพี่น้อง โอ้หอดพุ่นแล้วพี่น้อง แต่แอะก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
จ้าสบายดี
น้องกินดินกี่คุด
ไปอาบน้ำ
เมียสร้างพี่น้อง งามในตอนนี้
โอ้แดดโพดโพพี่น้อง
แดดบ่ ขอยคิดว่า
เอามาว่านนี่ลืมกูเดี๋ยวว่ะ
แดดบ่
มันครึมๆซะเนาะ เข้าไปในๆน่ะครึมๆเนาะมาพี่เพราะว่าแดด
มันอย่างให้มันเคลื่อนกับอันแจกแว่นให้ผู้ขาเลยเด้อพี่น้อง
จังไดเนาะ บ่แจกแว่นบ่
พอได้มันเคลื่อน
พอดีมันมืดเนาะ
โดย
แม่นแม่นแม่น เอาแกะเลยจ้า เอาบ่มีด บ่าวละเนาะไอ้คนขยันพี่น้อง โทรมาเนาะก็คุยกับผู้บ่าวก่อนหน่อยนึง เนาะพี่น้อง เราบ่ให้โอกาสจักดิเห็นว่าก็ได้ ลอยพัวมาตัวอายว่าซั่น โอ้พวกองุ่นได้ยินนี่มึงอย่าโลด <laughs>
ก็ที่ว่า
ฮิ
มาละย่านอยู่ซะเนาะ
ว
ว่าตอนเราเปิดว่าเอาหออนุนบ่ได้อยู่ตอนนี้
<laughs> พอองุ่นบ่อยู่เว้าได้เนาะ แม่นแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้อย่าไปไกลเด้อลูกมันควันลูก
เด้อว่าวนั้นจังไหนพอองุ่นริ้วมาได้
<laughs>
โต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 
พอองุ่นบ่มีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยบ่ได้ฮู้หยังดอก
ย้อน
เนาะคันว่าแม่มีบ่เว้าให้ฟังแล้วพอองุ่นบ่ฮู้นะ ระวังเด้อ อยู่ในนี่นะ มีหลักฐานพยานกับ2-3คนนี่ได้ยินก็ได้
อ่า
เอาน้ำอยู่ไสบาดนี่
ขั้นตอนแรก
มันควันถึกเด้อลูก
คนให้มันเข้ากันก่อน
คนบ่
โดย
อ๋อ คนน่ะก็มีหลายรูปหลายแบบเนาะ คนคนคนหัวหมุนกินข้าวว่าซั่น อันนี้ก็คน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 ให้มันผสมกันเนาะ
โดย
แม่น
ให้ปูนกับดินเข้ากัน
เจ้า
เอาใส่ขึ้นหน่อย ใส่ขึ้นหน่อย
ใส่ขึ้นน้อยว่าซั่นเมียสร้างนะฮู้ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง
อันทรายน้อยบางคนเขาก็เป็นกระเทยนำ
เออฮะ
เออ
เออ
แม่นแล้วจ้า
ทรายมันก็เลยน้อยลง
โอเคถูกต้องโอ้ยเอาไปเลยล้านไร่ ผู้ชายน้อยเพิ่นว่า มันคนมันก็เป็นกระเทยแล้วมันก็เลยน้อยผู้ชายเนาะว่าซั่น โอ้
มันก็มีหลายแบบ
หัวคิดบ่ธรรมดาเด้อ
หลายรูปแบบมาเลย
เออ ทางเอื้อยน่ะถามว่าทรายน่ะคือน้อยกว่าปูนว่าซั่น ทางน้องน่ะตอบว่า มันเลยน้อยแล้วว่าซั่นของอัน
มันก็เตยนะ
ผู้ชายน่ะเป็นกระเทยนำว่าซั่น เออเนาะ
ต้องลงผู้ชายบ่เป็นกระเทย
บ่ได้
คำว่ากระเทยเราบ่เป็นผู้ชายบ่
แม่นแล้วจ้ะ ปูโตเนาะใครในแต่คึมๆแดดๆนำเขามีแต่แดดนี่บ่ไหวแล้วสิเจ้า เฮานี่แหละสิบ่ไหวก่อน เนาะพี่น้อง
ขอน้ำเย็นๆสัก
ขอน้ำเย็นๆ
จะกลับมานี่เด้น้ำมันเย็นกันนี่นะเนี่ย มาดิน้ำเย็น
เอื้อยก็บอกเลยว่าน้ำเย็นอยู่ในนี้ในท่อนี่ว่าซั่น
น้ำเย็นกับพื้นเนี่ยออกมาตลอดนี่โอ้ยบ่มีเบิดอีก
อยากอาบก็ได้บ่
โอ้ยอาบก็ได้กินก็ได้เลยแล้วแต่จะไปแสบเบิดขึ้น
กินก็ได้ว่าซั่น <laughs> เอื้อยก็แนะนำน้องได้ดีเลยพี่น้อง ว่าโนฮอร์โมนพี่น้องเอ้ย เขาเจ้า เดี๋ยวนี้แหละครอบครัวเขาเจ้าสุขสันต์ เนาะ ขยันทุกคน ถูกต้องแล้วค่ะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้น้องสามคนนี่พี่น้อง
เจ้า เจ้า
มีเอื้อยใหญ่มีน้อง
เจ้า
มีบอลละน้อยสาวบุไล
เออบ่ไร จ้า เอาน้องอ้ำไปไสแล้วเนาะบัดนี้
คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องไผหน้าตาดีพูดแล้ว
โอ้ ยตายละสู เพิ่นก็ว่าเพิ่นหน้าตาดีกว่าหมู่หั่นล่ะวะ อู้พี่น้อง แต่ว่าหน้าตาดีก็บ่มีอัน เสน่ห์คือเก่าได้เว้า
โอ้ แม่น
แต่ว่า
ยอมรับอยู่
โอ้แม่มีแล้วมีเสน่ห์ได เนาะทั้งห้อยยิ้มก็ได้ว่าซั่นเป็นสร้างก็ได้
แต่แม่ห้องมันมีเกิดก่อนได้ก็ได้ได้ <laughs>
ฮะเด้ <laughs> พิเศษจุพิเศษของแม่มีเนี่ยมีดอกแขวพี่น้องหั่นแหละ เนาะยิ้มแล้วก็โอ้ผู้ชายนี่ ก่อนสิได้พอมีนี่ก็บ่ได้เป็นสิธรรมดาบ่จักยิ้มใส่เทื่อเดียวบ่จัก
นี่ทีเดียวก่อนนะ
แม่นบ่พอมี
ป้าผมมียิ้มหมดเลย
<laughs> เนื้อหันพอมียิ้มเบิดว่าซั่นพี่น้อง เอาเนื้อหอมหวนเนาะพี่น้อง โอ้ยคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ ก็บ่ตบหัวก็บ่ได้อาบน้ำมันแหละ หัวบ่เปียกเนาะ
อ๋อ
แม่น บ่าวละน้อยน่ะ แท้จริงน่ะ เพิ่นก็บ่ได้หล่อดอกพี่น้องแท้จริงน่ะ
โอ้
กล้อง
โอ้เมื่อย
<laughs>
เมื่อยเด้
กล้องซื่อๆพี่น้องเอ้ย กล้องซื่อๆพี่น้อง แต่ว่าคนที่หล่อน่ะพูน พอมีพุ่นเสาเราก็หล่อเป็นพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิธรรมดา
บ่ก็เรียกพองุน
ค่ะ ผู้ชม
<laughs>
เอาได้
จ้า
แต่บ่มีแนวให้พี่น้อง
ก็ได้ ก็ได้พอหนุนเดือนเว้ยก็ได้
บ่ เพราะองุ่นน่ะตกเกต เพราะว่าเพิ่นบ่มาน่ะบ่ได้ส้มเพิ่นเนาะ จ้า ฮะ
เดี๋ยวพอหนุนตกลุดแล้วขนาดนั้น
แม่นแล้วจ้า สังเกตเบิ่งเมียสร้างพี่น้องเอ้ย เป็นสร้างได้ทุกรูปแบบ
โอ้ย
เฮือนเพิ่นยังก่อเองพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวได้เนาะเนาะ บ่หากับบ่ได้คือว่าบ่เฮ็ดกับบ่ได้บ่มี บ่เฮ็ดอะไรนี่ก็
โอ้พี่น้อง
เฮ็ดได้เนาะ
มันยังจมยังบ่วิมบ่วิมอยู่บ่บ่ได้ยินเลยได้
เนาะ
บ่ได้ยินบ่
ห้องใส่ห้องใส่อ้าว
เนาะ เออต้องมาปูนก่อนแม่นบ่บัดนี้
โดย
โอ้
แต่เฮาหนึ่งเขาก็ยังมาซะก่อนนี่
โอ้แม่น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 
มันก็ต้องนานซะก่อนนะมัน
อ๋อประมาณจักนาทีนี่
เขาก็เบิ่งเนาะเบิ่งปูนมัน
บ่ฮอด5 นาทีดอก
อ๋อ
แล้วแต่มักถ้าเฮาฟ้าวแหน่เฮาก็บ่ต้องบ่โดนปานใดก็ได้เฮาก็กวาดตอบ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 เข้ากัน
อืม อืม โอ้
สักพักหนึ่ง
อืม สักครู่เดียวเนาะแป๊บเดียว
โดย
โอ้พี่น้อง
เมื่อยพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งแดดเหงื่อไหลไข้ย่อย
เมื่อยบ่ เมื่อยแต่ก็ว่ามีแห้งสู้อยู่ติ
โด
ย้อนว่ากำลังใจเนาะ
ยกำลังใจจากฟังนั่นแหละ
อ่าฮะ ฟังได้เนาะบะนี่ฟังหวย
<laughs> ฟังนั่นแหละ
ฟังหวยหรือฟังหยัง ฟังคล้องเบื้องนั่นบ่ ว่าบ่สุดเด้อบ่ละน้อยนี่ ว่าให้ข่อยมีแนวคิดอีกแล้ว จังได๋ก็อย่าพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจคือเก่าพี่น้อง บ่าวละน้อยโอ้กันได้คุยกับเพิ่นแท้ๆแล้วแล้วก็ ละเริงเนาะพี่น้อง ผู้จับกล้องนี่ก็อุ้ยแดดสิเป็นวินก่อนอัน สร้างเลยพี่น้อง ใส่ปัจจัยเสือแขนสั่นบาน
กะวันนี้อันไปไหนสิได้เนาะแดด
คนบดคนขาวๆเนาะ
โอ้
มันหลดเขากันอำลำ
ขาวดำหมดเนาะ
ปานลำเพลินแม่นดำนี่เบิดเลยยังเหลือแต่ขาว
บ่พอแล้วแหละ
โอ้ แล้วมื้อนี้อลีแล้วนี่เนาะ
ก่อนแล้วมื้อนี้กับเทคาน
เทคานนะแล้วมื้อนี้อีก
เทิงโดย บ่แน่บางเถื่อมัน
มันแห้ง
ให้มันแห้งเฮาก็สิ
ได้มุงกันนะไม่ได้ใส่ขาวใส่อะไรใส่ยัวไปนะ
ใส่ ใส่เครื่อง
อืม อืม
คือไม่
ใส่เครื่องใหม่
อ๋อ
เห็ดน้ำปูนมันก็อันนี้เนาะ
อืมแม่น
เพื่อนพี่น้อง
เล็กเล็กบ่มันเล็กบ่ได้คือใหม่เด้
แม่น
ต้องรอ เย็นๆ จะเย็นเห็ดน้ำปูนจะเย็น
ใจฮ้อนนี่บ่ได้เนาะ
พอ
คือหญ้ายายอินน่ะเราหดตัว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 เลย สร้างอันเฮ็ดแล้วแล้วเรายังบ่แล้ว เราเอาน้ำอีกเป็นขุหั่นเด้มาสาดซะเลย ใจฮ้อน สาดใส่บ่อนเฮาเทพื้นหั่นเด้ให้มีน้ำอ่างๆอยู่
อ๋อ
มันก็สิแห้งดิ มันก็นั่นแห้ง
แห้งมันก็เฮิง
มันก็ได้
เราใส่น้ำลาย
มันก็นั่นแห้ง
พี่น้ำบ่ดี เนาะใคร
อืม <laughs> น้องแคนพี่น้องเอ้ย
โอ้อันนั้นบอกกำลังใจนะ
อือฮึ
ยิ้มเปื้อเลยพี่น้อง
เมื่อบ่มาอยู่นำบ้านละน้อย
เพิ่นก็บอกว่า สู้ๆบาละน้อยสู้ๆมีแต่สั่งให้สู้
อืม อืม
คนที่มันเดือด
สู่ไปนำกันพี่น้องเอ้ย
Thank you
ฮู้บ่
ขอบใจเด้อ
เป็นหยัง
ดู
โดย
เจ้า
หาหยังเนาะ
โอ้ย บ่ได้หายเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวพี่น้อง แม่มีนี่สมว่าเป็นเมียสร้าง
ต่อไปมันสิเป็นเมียแสงเลย
2 4 6 8
ก่อนผัวสิได้เป็นสร้างก็เป็นย้อนเมียหั่นแหละพี่น้อง
ใส่อีกก้อนหนึ่งกับพ่อที่หนึ่ง
เพราะว่าเมียเพิ่นนี่
รอบนึงก็พอแล้วก็ใช้ตัวหัว
เป็นคนผสมปูนให้ผัวก่อให้ผัวเฮ็ด เฮือนเพิ่นก็ได้ ก่อนสิได้เป็นสร้างนะก็ได้
ดีใจบ่เจ้าสิได้ขี่ในห้องน้ำ
<laughs> ดีใจบ่ลูก ดีใจโดย
เจ้าจะได้เล่นบักลี่
เจ้าสิได้นั่งขี่ในห้องน้ำกรุณา
เออจะบ่ได้แดดนะบ่จะบ่ได้อัน
<laughs>
ไปปบไปแลนนะบัดนี้
ถ้าคุณขี้แล้วคุณต้องล้างด้วย
บ่แม่นนะใจเกิดขี่แล้วอย่าไปน้ำมันเมียจางมาล้างขี่ให้บ่ได้บ่ได้เมียจางมาอาบต้น
เฮ็ดไว้เลยเฮ็ดให้แล้วรักษาเด้อ
รักษาเด้อลูก
บ่ต้องเฮ็ดมัน
รักษาความสะอาด
เพมันพังไว้
พี่น้องเอ้ยเฮาบ่เว้าลายห่างเนาะเฮาสิได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวลูกหกแล้วก็ส่องแม่มี่เนาะพี่น้องช่วยแชร์ช่วยดันให้เพิ่นผ่านไวๆพี่น้อง สบายดีพอกันคลิปหน้าจ้า
มาเป็นไง
จ้า
สบายดีพี่น้อง
จ้า
ฝากช่องแม่มี่เด้อฝากติดตามเด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า จ้า